วพ่อร้องเพลงเดียวเหรอพ่อหาเพลงก่อนนะคะรอแป๊บหนึ่งหาเพลงต่อไป
เธอนั่งกันเฉยๆทำไมเธอไม่ลุกไปให้ทิปล่ะ
อ้าวเดี๋ยวรอเพลงสอง
เธอนั่งกันทำไมอ่ะ
เนี่ยยาตาบอกให้เอาอะไร เอาตังไปเดี๋ยวเขาเปย์ให้
ไปซับน้ำตาให้น้ำตาจ่าโทน่ะ
เอาอะไร
เธอเอาไปให้สิ น้ำตาจ่าโทใช่ไหม
พรุ่งนี้เอากุหลาบให้น้องปาล์มด้วย1,000ได้เลยแม่ เดี๋ยวหนูพับให้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูกลับไปพับให้ ว้าว สวนแตงอยู่ในนี้หรือเปล่าเนาะ เป็นในไลฟ์หนูได้นะ พี่จุ๋ม <laughs> พี่จุ๋มแม่วันอยู่ในนี้ไหม ฮะ เอาที่มาพอ <laughs> เอาที่มาก็จะหมดตัวแล้วใช่ไหม
เฮ้ยจับมือ
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
เอาหาผัวไม่เจอ
อะไรนะ
กลัวเจ้าเพลินจนลืมถิ่นฐานสวนแตงแรงรักรัก เฝ้าคอยวันที่เจ้ากลับไป สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณ พี่คิดถึงเจ้า
โอ้ยตังเยอะตังเยอะ
แจ่มจันทร์และแตงลงตาย พื้นดินแรงแห้งไรแรงเหมือนมองไทยโปรดได้เป็น
รวยอ่ะ วันนี้รวยอ่ะ
สาวสวนแตง ขอบคุณครับ
ยังไม่ถึงไรอันเลยแม่แม่หมดตัวกันแล้ว อันมาไม่มีตังค์แล้ว
ข่าวสังคมเราชมไม่สางวิทยุ
นั่นไงพับแหวน 500ให้แม่แม่ใส่ไปแล้ว
ต่างๆ ให้ฟังทั้งวัน
แล้วบอกว่าพับให้ไรอัน
กลัวเจ้าเพลินจนลืม
นี่เธอ ยาตา
สวนแตงแรง
เธอให้ฉันพับแหวนให้ไรอันนะเมื่อกี้
คอย
เธอให้ฉันพับแหวนให้ไรอันนะเมื่อกี้
สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณ พี่คิดถึงเจ้า
ไรอันขึ้น 3 โม งนะคะ
คอยแจ่มจันทร์แม่แตงลูกลาย ดินแรงไรแตงเหมือนคนร้องไห้
บ้านนางฟ้ามานะคะ วันนี้นะคะ
โปรดไปเป็นขวัญใจ กับสู่ไล น้าสาวสวนแตง
สอนสุพรรณเขารับสมัครอยู่ สอนสุพรรณเขารับสมัครนักร้องอยู่
ขอบคุณครับขอบคุณ
นี่ สอนสุพรรณ
ครับขอบคุณ
สอนสุพรรณเขารับสมัครนักร้องอยู่